สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใช่ครับ
มื้อนี้มาคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ อยู่ด้านหน้า ด้านหน้าทางเข้านะครับพี่น้องครับ วันนี้ปกติหนึ่งก้อนใหญ่ๆ หนึ่งก้อนใหญ่ๆ อยู่ที่ก้อนละ 38 บาท
ใช่
แต่วันนี้นะครับหนึ่งก้อน 38 บาท แต่วันนี้หกก้อนใหญ่
ขายเพียง
บวกอีกสามก้อนน้อย วันนี้ไม่ได้มาขายครับ
เดี๋ยวมาแจกค่ะ
เอามาให้เพิ่นซื้อครับ
มันก็จะเดียวกันว่า
มื้อนี้บัตรหน้างานเท่าไหร่แม่ บัตรราคา 100 บาท บัตรราคา 100 บาทนะครับ เดี๋ยว 100 บาท
ไม่ เมื่อกี้
ปกติแล้วอุ้งอิงก้อนละ 38 บาท หกก้อนเป็นเท่าไหร่พี่หมอนอิง
เป็นหกก้อนจ้า
โอ้ ถูกต้อง
เป็นจักบาทที่พ่อถาม
เอื้อยกับน้องเนี่ยพ่อๆ กัน
200 เท่าไหร่อ่ะ
มันกวน มันกวน
เอื้อยกับน้องเนี่ยพ่อๆ กัน
โอ้ย พ่ออีกแล้ว
มา
อีกแล้ว ไม่ตัวทั้งไตเนี่ยบ่ดังอีกแล้ว เพิ่มอีกเพิ่นนี้ พอมอด
พี่มอส ตัวล่างไม่ดัง ปกติเซ็ตนี้อยู่ที่ 240 บาทนะครับ อยู่หน้างาน แต่วันนี้นะครับ หกก้อนใหญ่บวกอีกสามก้อนน้อย มี 50 คน 50 ชุด 50 ท่าน เพียงแต่ท่านเดินไปซื้อบัตร หรือพี่น้องมีบัตรแล้วย่างไปเดบัตรให้กับทางบูธงานของเขาเบิง
ครับ
นะครับ แล้วเพิ่มเงินอีกเพียง 100 บาท
ครับ
เออ
สรุปแล้วคือเบิ่งหมอลำ 200 บาท ได้สบู่ไปใช้อีกหกก้อน
หกก้อน บวกอีกสามก้อนน้อย
อีกสามก้อนน้อยเป็นเก้า
เป็นเก้าก้อนนะครับ เซตนี้ไม่ได้มีทุกวัน
ไม่ได้มีทุกวัน
จังมื้อมาบ้านสะโกกค่ะ อันนั้นมาสามก้อน
ครับ
นะครับ สามก้อน 100 แต่วันนี้หกก้อนบวกอีกสามก้อนน้อย เก้าก้อน 100 เดียว
ครับ 100 เดียว
เออ นั้นท่านซื้อบัตรนะครับ หน้างานแล้วถือบัตรไปโชว์
ถือบัตรไปโชว์เพิ่มเงินอีก 100 บาท
เพิ่มเงินอีก 100 บาท
ครับ
เอาตอนนี้ไมค์ของสุดใจไม่ดัง ไมค์ของสุดใจก็ไม่ดัง
ของสุดใจไมค์ยังไม่ดังใช่ไหมพี่
เดี๋ยวกำลังหาให้
อ่ะ เดี๋ยวเรากำลังหาจูนให้อยู่นะพี่นะ นะครับ เออ ส่วนพี่น้องที่อยู่ภายในเขามาฮอดมาถึงแล้วบ่ต้องห่วงครับ
ครับ
แจกคือเอาบัดทีนี้ เอาเขาฮอดเขาก็แจกเลยบัดนี้
แจก
เอาเขามาร้องเพลงก่อนเพื่อน เดี๋ยวให้ไดมอนด์ร้องต่อ เอาอีแม่มา เอาที่ไหนห้องมา
รอรักใต้ต้นกระโดนครับอาจารย์
สำหรับพี่น้องที่อยู่ด้านนอก 50 คน 50 ท่าน 50 ชุดเท่านั้นเด้อนะครับ 50 ชุดเท่านั้น เพียงแต่ท่านซื้อบัตรเข้าชมงานแล้วถือเอาบัตรไปยื่นนะครับ เอาไปยื่นให้กับทางบูธงานของเขาเบิ่ง เอาคนคือบ่หลาย คือสิบ่ทั่วกัน ใช่ล่ะ มาแจกซอยข่อยแม่พ่อใหญ่หลอด ธนดลเขาบ่ทันได้กินโสมอยู่ ข่อยเลยเป็นเหี่ยวๆ จังใดดอกมื้อนี้
สู้ๆ เด้อพ่อ อีหล่ายืนเป็นกำลังใจให้
ว่าง่ายเนาะ
เอาของไดมอนด์ก่อนก็ได้ครับ ว่าเพิ่นว่าแต่งหน้า
เออ เอาไดมอนด์ก่อน บอกสู้ๆ พ่อเป็นกำลังใจให้พะนะว่า สำหรับท่านที่ยังไม่เข้ามานะครับ พี่น้องเข้ามาแล้วกลับมาเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ธนรนไปเอาเครื่องดื่มโสมโอที เดี๋ยวจะมาแจกให้พี่น้องเฮา พี่น้องมาฮอดมาถึงกันก่อนแล้วมีแต่เอากับเอา ส่วนพี่น้องที่อยู่ภายนอกกันเพิ่นซ่าอยู่กับว่ามีแนวใดเด้ เหมือนก่อนได้ของแจกของแถมเฮา
พี่น้องที่อยู่ภายในบ้าน เสร็จสรรพจากกินข้าวกินปลาเป็นที่เรียบร้อย
ใช่
คืนนี้จูงมือบุตรฉุดมือหลานประสานมือแฟน
ได้ยินเพิ่นว่ารถแห่หลายคัน บอกว่าแม่นเหย้ารถแห่เพิ่นละบ่แม่
เพิ่น
หมอลำวงใหญ่ยังมีอยู่เด้อจ้า
จ้างก็บ่เหย้า
มาเบิ่งหลาซะก่อนเด้อ จังไปนอน
เออ ตอนนี้ลาออกมาหาพี่น้องแล้ว
บ่ได้ยินว่ารถแห่หลายคัน
รถแห่หลาย
ย่านแม่เพิ่นเมื่อย
เออ หลายก็บ่สู่บ้านพ่อเมื่อวานนี่
นั่นบ้านใดอีก ไปจังหวัดใดกับบ้านพ่อหม่อง
อันนี้บ้านอีหลี ลูกบ้านอีหลี เมื่อวานนี่เช็คเรียบร้อย รถแห่ 26 คัน รถเครื่องเสียงอีก สนั่นปั่นพื้นอยู่
ฝาก งานนี้ยังมันหลาย
บ้านพ่อบ้านไหนแน่
อยู่คำม่วงจ้า
ว่า
อยู่คำม่วง
แถวอุบลล่ะ
อันทางอุบลนั่นอีกบ้านหนึ่ง คือว่าถามไปให้มันเหมิด
คันว่ามี 77 จังหวัดนี่ก็สิ 77 อำเภอละมึงส่ง
ก็เอา 30 พอ บ่ต้องมาฮอด 77 ดอก ถ้าว่าไปยามบ้านละคน คนละบ้านละบ้าน ลูกหลานเขาก็สิฝากค่าน้ำมันรถมาเนาะ
สาธุ
สิผู้ละ 500 500 เดือนหนึ่งก็สิได้หลายบาทอยู่เด้
เนาะ ตะเวนยามแม่นบ่
แม่น เดือนหนึ่งหมื่นกว่าบาท 20,000 กว่าบาทนี่เอาแม่ แล้วก็ขาดข้าราชการบำนาญ แต่พอใหญ่หลอดเราคือการไกลอยู่
นี่
แต่ว่าหมอหมอดเนี่ยก็เฮ็ดได้คือกันเด้นี่
หมอดก็เฮ็ดได้
เฮ็ดคือกัน
เฮ็ดคือกัน
เอาหมอด หมอดก็เคยเฮ็ดอยู่แม่นบ่
ไอ้เว้าเรื่องหยังกันนี่
เออน่ะ ไหลน้ำน้ำแล้วน่ะ
เนี่ย
เอาพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกเด้อครับ เดินทางมาถึงแล้ว อย่าโอเอลังเลใจ ครับ มื้อนี้งานประเพณีบุญบั้งไฟ พี่น้องทั้งหนองแสน ครับ พี่น้องบ้านไกลบ้านไกล ครับ การแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับ พี่น้องมาฮอดแล้วก็อย่าโอเอลังเลใจ สิ่งสำคัญที่สุดคือวันนี้ผู้ให้การสนับสนุนสบู่สมุนไพรอิงออนครับ
โสมโอที
โสมโอที ครับผม สบู่สมุนไพรอิงออน ซื้อบัตร 100 บาท เพิ่มเงินอีก 100 บาท ได้สบู่เก้าก้อน คุ้มเลย
โอ้ย
ปะโท ใส่ถุงไพ่จริงๆ นะ
ยกบูธมาเลยไป
เออ ยกบูธมาโลดไป หมอนอิง วันนี้ไม่ได้เอากระเป๋ากางเกงมาด้วยเหรอลูก
พ่ออะไรอยากได้พลังบุญ
อันนี้ใส่ให้มันขึ้น
อยากได้พลังบุญใช่ไหม
โหลโหลโหล ทดสอบทดสอบเสียง
โอ้ ก็คือหอกระจายข่าวพยาบาลเดี๋ยวโลโลโลกันเลย ขออนุญาตเช็คลายดนตรี เอาพี่น้องอยู่ภายในบ้านได้ยินกระแสเสียงแล้วก็ ตรงมา สังสรรค์ความม่วนซื่นกัน
แต่ว่าพี่ไก่สวัสดีครับ เพิ่นเอิ้นอาจารย์แต่บ่มีปริญญา วุฒิการศึกษาผมมันแค่เพียง ป.4 ดีดพิณสามสายด้วยความสามารถที่มี งานบุญเดือนสี่ ผ้าป่าเพิ่นได้จ้างมา สุมไทบ้านเพิ่นเอิ้นหมอพิณเขาอยู่ วอนอาป้าอาลุงซอยกันสืบต่อฮีตคอง ต่อพิณสามสายเป็นลายลำเพลินลำลอง พ่อแม่พี่น้องม่วนกันงานบุญบ้านเฮา บ่าวข้างบ้านเพิ่นว่าขอลายลำลอง สาวบัวทองเพิ่นขอทำนองขอนแก่น สูงพอห่างขอยาวลายสุดแสดง ส่วนเมียหมอแคนเพิ่นขอลายเสิร์ฟวาง ไป โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ สาวมาได้นั่งอยู่ใต้ฮ่ม ได้ยินเล่าจ่มว่าอยากแต่งงาน อ้ายอยากสิถามมีแฟนแล้วบ่
ส่งกันสิเฮียเขาส่ง
อ้าวฮันนี่ฟังกะลาฟังเสียงพิณยาว ยาวยาวยาว กันกันกับขาว คือถ้าอยู่บ้านฝั่งนี้สองทาง ลมหน้าห้างก็เหลืองแก่เต็มหน้า บางทียามนกกาเทแซวฮ้อง หน้าให้น้องเขาหาไปนั้น ไปนั้นละความทันหัวเข่า ทั้งวันเก่าเก่าทั้งเขาหางยี เกี่ยวกับพี่สากรได้คำเปิดยำลำ ยำได้สิกำไปซอยน้อง แงนมองท้องฟ้ามืดมนคำราม ก็เริ่มคิดนำ พอดอจากอยู่ ฮอดใช่แล้วล่ะ